สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่ภายในพื้นที่ของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับซึ่งตั้งอยู่บริเวณถนนกำแพงเพชรสองนะครับในพื้นที่ของเขตจตุจักรในกรุงเทพมหานครนะฮะก็สำหรับตอนนี้ที่ผมมาถ่ายคลิปนี่ก็ เป็นบรรยากาศในช่วงเวลาบ่ายนะครับเป็นช่วงเวลาประมาณ บ่ายสามโมงยี่สิบหรือว่า สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีนะครับก็วันนี้นี่แดดค่อนข้างจะแรงพอสมควรครับสำหรับภายในพื้นที่ของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็ จะเป็นจุดของแผนที่นะ แล้วก็แผนผังนะครับภายในพื้นที่ของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับเนี่ยก็จะมีแผนที่นะครับบอกพิกัดต่างๆนะฮะแล้วก็จะมี หมายเลขนะครับบอกจุดต่างๆนะครับหรือว่า พิกัดต่างๆครับภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับก็มีอยู่หลากหลายนะฮะรู้สึกว่าจะมีอยู่ ยี่สิบสาม พิกัดด้วยกันนะครับ มีจุดที่หนึ่งจุดที่สองไล่มาจนถึงจุดที่ ยี่สิบสาม นะครับ มีจุดของวงชบาวงปาล์มลานโศกนะฮะสวนไผ่ สวนหม่อนนะฮะลานบัว สวนจากภูผามหานาทีนะครับสวนกล้วย สวนป่ารักน้ำนะครับพันไม้มงคลพระราชทานเจ็ดสิบหกจังหวัดนะครับแล้วก็มีพื้นที่ต่างๆอีกมากมายนะฮะ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นจุดบริเวณทางเดินนะครับเพื่อจะชมบรรยากาศในพื้นที่ส่วนต่างๆภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เอาครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินชมบรรยากาศภายในพื้นที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่านะครับ เอาครับตรงนี้นี่ก็จะเป็นป้ายบอกพื้นที่โซนหรือว่าจุดต่างๆครับที่ตั้งอยู่ใน สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับก็จะมีป่าเศรษฐกิจนะครับเดินไปอีกห้าสิบเมตรนะครับเส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปลูกนะครับอีกสองร้อยห้าสิบเมตรนะครับ เนินทุ่งดอกไม้เดินไปอีกหนึ่งร้อยเมตรชลประทานจำลองอีกหนึ่งร้อยสามสิบเมตรแล้วก็จุดของห้องน้ำนี่เดินตรงไปอีกประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ เนี่ยก็จะมีจุด โซนต่างๆนี่บอกไว้อย่างชัดเจนนะครับแล้วก็จะมีพวกป้ายแผนผังบอกนะครับว่าจุดตรงนี้นี่จะเป็นโซนอะไรนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งโซนนะครับ ที่ตั้งอยู่ภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะแต่ผมจะเดินสำรวจบรรยากาศจากบริเวณจุดทางด้านนี้ก่อนนะครับ ก็คลิปนี้นี่อาจจะถ่ายคลิปบรรยากาศได้ไม่ทั้งหมดนะครับ อาจจะถ่ายคลิป บรรยากาศได้ส่วนหนึ่งนะครับสำหรับพื้นที่ของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะฮะในตรงนี้นี่จะเห็นเป็นพวกต้นกล้วยนะครับที่ ปลูกเรียงรายกันอยู่นะครับ ก็พื้นที่อย่างนี้นี่จะเต็มไปด้วยพวกบรรดา พวกพืชพันธุ์แล้วก็พันไม้ต่างๆครับต้นไม้นี่ก็มีให้เห็นมากมายนะครับในอย่างตรงนี้ก็ต้นกล้วยนะครับ มีเป็นพวก ต้นมะละกอนะปลูกอยู่คู่กันเลยนะครับสำหรับต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะละกอนะครับ จะมีจุดของวงพืชหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็อย่างที่ป้ายแผนผังนี้ได้บอกเอาไว้นะครับ ก็สำหรับ ประวัติของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ตรงนี้เนี่ยปัจจุบันนี่มีพื้นที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่นะครับ ก็เป็นการเปิดระยะที่สองครับระยะที่สองนี่เพิ่งเปิดเมื่อช่วงประมาณต้นปีที่ผ่านมาหรือว่าในเดือนกุมภาพันธ์นะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยนะครับ ส่วนในระยะแรกเนี่ยเปิด ให้บริการตอนวันที่ สิบเก้า ธันวาคมนะครับ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะฮะหรือเมื่อประมาณราวๆเกือบ สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ ในระยะแรกเนี่ยจะมีประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่นะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ได้มีการขยายพื้นที่เพิ่มนะครับเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงนี้นี่ก็จะเป็นโซนที่ไว้ ปลูกพวกบรรดา พันธุ์พืชหรือว่าต้นไม้ต่างๆนะครับ ก็สามารถเดินชมกันได้แบบเพลินๆนะครับ แต่วันนี้นี่ผมมาถ่ายคลิปในช่วงอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนนะครับ แต่ก็จะพยายามถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้เห็น บรรยากาศหลายมุมแล้วก็หลายโซนของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ก็สำหรับชื่อของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยก็ตั้งตามพระนามของ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ แล้วก็พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับ ก็เป็นการตั้งเพื่อ ในวาระที่ครบรอบ ที่พระองค์ครบพระชนมพระชนมายุครบห้าพันประมาณห้าพรรษานะครับ ถ้าพูดผิดนี่ต้องขออภัยนะครับมาอาจจะไม่เชี่ยวชาญเรื่องเกี่ยวกับ คำราชาศัพท์เท่าไหร่นะฮะ นะครับบรรยากาศด้านภายในนะครับ ก็จะมีจุดต่างๆ หรือว่า โซนต่างๆที่น่าสนใจนะครับ ตรงนี้นี่ก็สามารถ นั่งได้นะครับ แล้วก็จะมีจุดทำเป็นสะพานทางเดินนะครับ ที่จะเดินเชื่อมต่อไปยังโซนต่างๆนะครับ ช่วงนี้นี่ก็จะเห็นพวกบรรดา เจ้าหน้าที่ที่จะมาทำความสะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรดน้ำ ตัดหญ้าดูแลต้นไม้นะครับ เพราะว่าพื้นที่แห่งนี้นี่ก็ถือว่าเป็น สวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งครับที่อยู่ใกล้ๆกับสวนจตุจักรครับ จะตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ด้านหลังของสวนจตุจักรนะฮะ เพราะว่าสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานสวนจตุจักรนะครับ ภายในพื้นที่ของอุทยานสวนจตุจักรเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สวนสาธารณะสี่แห่งด้วยกันครับ ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือสวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะครับ ซึ่งจะมีพื้นที่ประมาณราวๆ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่นะครับ ส่วนตรงนี้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ไร่นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นจุดบอกครับป่าเศรษฐกิจนะครับ เส้นทางศึกษาพันไม้ทรงปลูก เนินทุ่งดอกไม้ชลประทานจำลองครับ จุดที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือจุดของป่าเศรษฐกิจนะครับ ก็วัตถุประสงค์ในการเปิดของ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ตรงนี้เนี่ยก็เปิดเพื่อให้เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของบรรดาประชาชนทั่วไปนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังเป็นสถานที่เอาไว้ศึกษาพันไม้นะครับ แล้วก็ วิจัยเกี่ยวกับพวกงานด้านพฤกษศาสตร์นะครับ ก็เกี่ยวกับพวกพืชพันธุ์ไม้ต่างๆนะครับ ซึ่งจะมีอยู่อย่างมากมายนะครับ ก็จะมีต้นไม้แล้วก็พันไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่สามารถพบเห็นได้ภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เนี่ยผมก็พยายามจะเดินให้ดูบรรยากาศ ในหลายมุมหลายส่วนนะครับ ตอนนี้นี่ผู้คนอาจจะมาเดินกันไม่ค่อยเยอะนะครับ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยอาจจะมีผู้คนมาเดินไม่เยอะเท่ากับพวกสวนจตุจักรหรือว่าสวนรถไฟนะครับ แต่ก็ถือว่ามีจุดที่น่าสนใจครับ เอกลักษณ์ไฮไลท์เด่นๆเนี่ยก็จะเกี่ยวกับพวก พันไม้แล้วก็พวกต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมี เป็นจุดเอาไว้สำหรับถ่ายรูปนะครับสำหรับผู้คนนะที่เข้ามา ชมบรรยากาศด้านในของ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ตรงนี้นี่มีทางเดินนะครับ แล้วก็จะมีเป็น สระน้ำขนาดเล็กๆนะครับ ภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ นะครับ ก็ตอนนี้นี่ก็บ่ายสามโมงกว่านะครับ ผู้คนยังไม่เยอะมากนะครับ บรรยากาศนี้ก็เงียบสงบครับด้านภายในนะฮะ ไม่ได้พลุกพล่านไปด้วยผู้คนนะครับ ในช่วงเย็นๆนี่ก็เดินเหมาะนะครับ แต่สวนสาธารณะแห่งนี้นี่ก็ ปิดให้บริการนี่ก็อาจจะไวสักหน่อยนะครับ น่าสักประมาณหกโมงหรือว่าทุ่มหนึ่งเนี่ยน่าจะปิดแล้วนะฮะสำหรับ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เนี่ยก็จะได้ยินเสียงพวกอีการ้องนะครับ ก็สำหรับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นี่ก็ พื้นที่ตรงนี้นะฮะเคยใช้เป็นจัดกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ ส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับ การแสดงงานเกี่ยวกับพืชพันธุ์ไม้นะครับ ซึ่งก็ได้มีการจัดอยู่หลายครั้งนะครับ แล้วก็เคยจัดงานวิ่งด้วยนะครับ ภายในพื้นที่ของสวนสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย งานวิ่งนี่ใช้ชื่อว่างาน Run for Love นะครับ จัดกันไปหนึ่งครั้งนะครับ เมื่อตอนปี สองพันสิบแปด หรือว่าปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ อ๋อตรงนี้นี่ก็จะเป็น คล้ายๆกับลำธารขนาดเล็กๆนะครับ ก็เป็น ลำธารที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับเนี่ยฮะ ให้บรรยากาศดูแบบสดชื่นนะครับ แล้วก็สบายตานะฮะ นะครับ แล้วก็จะมีพวกเจ้าหน้าที่นี่เดินปั่นจักรยานนะครับ ตรงนี้นี่ไม่อนุญาตให้พวกมอเตอร์ไซค์นี่เข้ามานะครับ อนุญาตให้เฉพาะจักรยานเท่านั้นนะฮะ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในส่วนอื่นๆของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กันต่อครับ นะครับมาชมบรรยากาศกันต่อนะครับเนี่ยพื้นที่โซนด้านหลังครับจะเห็นนะฮะ ก็จะเป็นจุดของพวกตึกอาคารของสำนักงานต่างๆนะครับ ตรงด้านนี้นี่ก็จะเป็นตึกของ บี ที เอส นะครับเนี่ยฮะสัญลักษณ์ของรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมเดอะไลน์นะฮะ แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นที่ตั้งของ ตึกของธนาคารนะครับ ที ที บี นะครับ ก็สำหรับในพื้นที่ของเขตจตุจักรนี่ก็ เป็นจุดที่ตั้งของพวกสำนักงานออฟฟิศต่างๆมากมายนะครับ แล้วก็จะมีสวนสาธารณะ หลักๆนี่ก็จะมีอยู่สี่แห่งด้วยกันนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะ มีทั้งสวนรถไฟนะครับ สวนจตุจักรนะครับ สวนสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เนี่ยต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ที่ มีให้ชมกันนะฮะสำหรับภายในพื้นที่ของสวนสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์ แล้วก็จะมีเป็นลานน้ำพุขนาดเล็กนะครับ ให้ได้ชมกันนะครับ ตอนนี้อย่างที่ผมบอกไปครับ คนก็ยังไม่เยอะนะครับ เป็นช่วงบรรยากาศ บ่ายสามโมงกว่า แล้วก็จะมีศาลาริมทางให้ได้นั่งพักผ่อนกันด้วยนะครับ บางทีเนี่ยเดินกันแดดร้อนๆนี่ก็อยากจะนั่งพักผ่อนนี่ก็สามารถ นั่งพักกันได้ครับบริเวณศาลาริมทางนะฮะ เนี่ยครับพวกต้นไม้ หลากหลายสายพันธุ์นะครับ เดี๋ยวไปชมบริเวณพื้นที่ของจุด ลานน้ำพุกันนะครับ พื้นที่นี่ก็ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่นี่ก็เดินกัน ได้ อาจจะ ถ่ายคลิปได้ไม่ทั้งหมดนะครับเพราะว่าพื้นที่นี่ค่อนข้างจะ กว้างใหญ่นะครับสำหรับจุดของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย แต่ก็ผมก็จะพยายามถ่ายให้เห็น พื้นที่ใน หลายโซนแล้วก็หลายมุมนะฮะ มาอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของ ลานน้ำพุขนาดเล็กครับด้านหลังนี่ก็เป็นฉากของพวกตึกอาคารสำนักงานต่างๆนะฮะ ก็เห็นบรรยากาศแบบนี้ก็รู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกเย็นสบายนะครับแม้ว่าจะอยู่ใน อากาศอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะร้อนนะครับ คลิปนี้นี่ก็มาถ่ายบรรยากาศในช่วง บ่ายสามโมงกว่านะครับก็แดดค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรนะฮะ เดี๋ยวเดินชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะพูดอธิบายไปนะครับ ประวัตินี่ก็ได้บอกไปแล้วนะครับ เปิดทำการครั้งแรกนี่ก็ประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับหรือเมื่อ ยี่สิบเก้า ปีที่แล้วนะเพราะว่าตอนนี้นี่ก็เป็นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของที่นั่งนะครับ เนี่ยก็จะมีจุดทางเดินนะครับแล้วก็ให้ได้ชมกัน หลากหลายมุมนะฮะ มีจุดของสะพานนะครับ จุดถ่ายรูปนะฮะ ก็จะมาคนเดียวนะครับจะมาเป็นคู่นะครับหรือว่าจะมาเป็นกลุ่มเพื่อนก็ได้นะครับ มากัน ในบรรยากาศแบบครอบครัวก็ได้นะฮะ ในช่วงเวลาว่างๆครับจะมาช่วงวันหยุด สุดสัปดาห์หรือว่าจะมาวันธรรมดาก็เหมาะนะครับ สำหรับสวนสาธารณะเพราะว่าจุดของพื้นที่สวนสาธารณะเนี่ย จะเปิดให้บริการกันทุกวันอยู่แล้วนะฮะไม่มีวันหยุดราชการนะครับ สามารถมาเดินชมบรรยากาศกันได้ครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับสำหรับ สวนสาธารณะทุกแห่งในประเทศไทยนะครับแล้วก็ สวนสาธารณะทุกแห่งในกทมนี่ก็เข้าชมกันฟรีนะครับ จะเปิดกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ บางที่นี่ก็จะปิดกัน ในช่วงเย็นหรือบางที่ก็อาจจะ ปิดค่ำหน่อยครับสักสองทุ่มสามทุ่มนะครับ ด้านบนนี่ก็จะเป็นจุดของตัวสะพานนะฮะสามารถเดินกันได้นะครับเดินชมบรรยากาศจากด้านบนนะครับ ผมเห็นก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปด้วยนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็จะมีเป็น พวก ดอกไม้นะครับ มีเป็นต้นปาล์มนะฮะ ถังขยะนี่เขาก็จะมีรองรับอยู่ในหลายจุดนะครับ ใครที่ซื้อของมาทานนะครับซื้อน้ำนี่ก็ทิ้งขยะกันตรงนี้นะครับ ก็ทิ้งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพื่อความสะอาดสวยงามของสวนสาธารณะนะฮะ ก็รู้สึกวันนี้นี่รู้สึกจะมีพวก กองถ่ายหนังหรือว่าถ่ายพวกโฆษณามานะครับเนี่ยครับเต็นท์ด้านหน้านะฮะ มาใช้สถานที่ของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยในการ ถ่ายทำพวกหนังภาพยนตร์หรืออาจจะเป็นโฆษณาหรือเป็นอาจจะเป็นเพลงอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องมีการขออนุญาตกันก่อนนะครับ เนี่ยครับกำลังถ่ายทำกันอยู่นะครับ เนี่ยเต็นท์สีฟ้าๆด้านหน้าเนี่ยนะครับ มีการถ่ายทำกันอยู่นะ แต่ของเรานี่ก็ ไม่ได้โฟกัสตรงที่เขาถ่ายทำกันนะครับ จะเดินดูบรรยากาศกันนะฮะ อ๋อมีจุดของหอดูนกด้วยนะครับเดินเลี้ยวขวาไปอีกสามร้อยเมตรนะฮะ พื้นที่ลุยน้ำอัฒจันทร์หญ้านะครับ อ๋อตรงนี้นี่ก็เป็นสระบัวนะครับ แล้วก็มีน้ำพุเล็กๆนะให้ได้ชมกัน เดี๋ยวจะเดินฝั่งด้านนี้ครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดของสะพานนะฮะ ที่เอาไว้ใช้สำหรับเดินแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับ ถ่ายรูปบรรยากาศต่างๆนะครับ ก็บรรยากาศด้านภายในนี่ก็ค่อนข้างจะเงียบสงบนะครับแล้วก็ ร่มรื่นนะครับ แต่ถ้าอยากจะมาแบบ อากาศไม่ร้อนเนี่ยผมว่าแนะนำนะมาสักประมาณช่วงหลัง สี่โมงเย็นหรือว่าสักห้าโมงเย็นนะครับ ก็อาจจะได้เดินกันแบบชิลๆสบายๆนะครับ หรืออาจจะมาในช่วงเวลาเช้านะฮะ เพราะว่ามาถ่ายคลิปในช่วงเวลาแบบนี้เนี่ยก็ จะเจอกับแดดที่ยังแรงอยู่นะครับในช่วงเวลาบ่ายสามโมงกว่า เนี่ยครับเป็นสวนกล้วยนะครับ อ๋อตรงด้านหน้านี่ก็มีเป็น ศาลพระภูมิด้วยนะ เนี่ยด้านตรงนี้นะครับศาลพระภูมิ ส่วนจุดด้านนี้นี่เขาเขียนว่ากลุ่มกล้วยหอมผลสั้นนะครับ เป็นกล้วยแซลอนะฮะ ก็เป็นอีก สายพันธุ์หนึ่งของกล้วยนะครับ ก็ลักษณะเด่นก็ลำต้นสูงประมาณสองเมตรนะครับผลมีขนาดค่อนข้างเล็กเปลือกบางนะครับ เมื่อสุกแล้วจะมีสีเหลืองครับเนื้อในเป็นสีครีมรสชาติหวานนะครับ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ตรงนี้เนี่ยจะมีกล้วยแซลอประมาณ สิบพันนะครับเนี่ยสวนสวนสมเด็จมีจำนวนสิบพันนะครับที่เขาเขียนนะฮะ เป็นข้อมูลประวัติแบบคร่าวๆนะครับ ของกล้วยแซลอ นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นกล้วยชนิดหนึ่งครับ กล้วยเปลือกหนาหรือว่าเล็บช้างกุดนะครับ ลำต้นสูงประมาณสี่เมตรเป็นกอใหญ่เครือใหญ่นะครับ มีอยู่ประมาณ สิบแปดพันนะภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ก็จะมีข้อมูลประวัติให้อ่านแบบคร่าวๆนะ บางทีเราไม่รู้นะครับว่ากล้วยนี้เป็นกล้วยสายพันธุ์ไหนนี่นะครับ ก็สามารถอ่านข้อมูลกันได้นะครับ เอาครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศส่วนอื่นๆกันต่อของพื้นที่ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ส่วนพื้นที่ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็ในช่วงเวลาที่แดดร่มๆนะครับ อากาศดีๆหรือว่าช่วงที่แดดไม่ร้อนเนี่ยก็จะเป็นจุดที่จะมีผู้คนครับมานั่งกันบริเวณจุดตรงนี้นะครับที่เห็นเป็นเก้าอี้ยาวๆนะครับก็ผู้คนจะมานั่งถ่ายรูปนะครับแล้วก็ รอบๆเนี่ยจะมีการปลูกดอกไม้ต่างๆสีสันสวยงามนะครับ เนี่ยฮะแล้วก็จะเป็นพื้นที่ลานวงกลมนะครับ ที่จะมีการปลูกต้นไม้แล้วก็ดอกไม้นานาพันธุ์ที่จะอยู่บริเวณรายรอบพื้นที่ตรงนี้นะฮะ แต่ช่วงนี้นี่อากาศแดดร้อนนะครับก็เลยไม่มีผู้คนนะฮะ ต้องรอสักช่วงประมาณแดดร่มๆสักหน่อยนะครับหรือว่าช่วงที่ ไม่มีแดดนะครับผู้คนก็อาจจะมานั่งถ่ายรูปชมบรรยากาศกันนะครับ เนี่ยด้านตรงนี้นี่ก็เป็นพวก ต้นไม้ดอกไม้นะครับ หลากหลายชนิดนะครับ หลากหลายสายพันธุ์นะครับที่สามารถพบเห็นได้ภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ มีทั้งเป็นพวกไม้ดอกไม้ประดับไม้ยืนต้นนะครับ ดอกไม้ขนาดเล็กหรือว่าไม้ยืนต้นลำต้นสูงๆนะฮะ ก็มีทั้งแบบที่นำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ หรือว่าต้นไม้สายพันธุ์ไทยนะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบในการศึกษาเรื่อง พันธุ์ไม้หรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆนะครับเรียนรู้พวกเกี่ยวกับ ด้านพฤกษศาสตร์ในน่าจะเหมาะสมนะครับเพราะว่ามีดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์แล้วก็ ต้นไม้หลากหลายชนิดนะครับให้ได้ชมกันนะครับ รู้สึกว่าผมจะมาเจอกับจุดของหอดูนกแล้วนะฮะ ก็พื้นที่ภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยก็จะมีจุดของ หอดูนกให้ได้ชมกันนะครับ ก็จะคล้ายๆกับที่จุดของ ตรงบางกระเจ้านะครับหรือว่าสวนตรงนครเขื่อนขันธ์ตรงพระประแดงนะฮะ ตรงนั้นนี่ก็จะมีหอดูนกก็จะเป็นจุดสวนสาธารณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ตรงพื้นที่ของตรงนครเขื่อนขันธ์เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการนะ ส่วนสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นี่ก็ จะอยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับ มีสะพานไม้นะครับ ทาเป็นสีเขียวสดใสนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะเดินข้ามสะพานตรงนี้ไปนะฮะ เนี่ยด้านหน้าตรงนี้นี่ก็จะเป็นจุดของ หอดูนกนะครับ ก็ขนาดสูงเลยนะครับ เอาไว้สำหรับสังเกตพวก นก หลากหลายชนิดหลากหลายสายพันธุ์นะครับที่จะ บินวนเวียนอยู่ภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ ก็สามารถขึ้นไปชมกันได้นะฮะ ตรงด้านหน้านี่ก็จะมีจุดของ สระน้ำขนาดเล็กนะครับให้ได้ชมกันด้วยนะฮะ อ๋อตรงนี้นี่เป็น รู้สึกว่าจะเป็นเจ้าเป็ดนะครับ ตัวสีขาวเนี่ยนะฮะ ก็จะพบเห็นสัตว์บางชนิดนะครับที่อยู่ ภายในสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะก็จะมีพวกกระรอกนะครับ มีอีกานะครับมีเป็ดนะครับแล้วก็มีนก นะครับแล้วก็จะเป็นพวกผีเสื้อนะครับพวกแมลงต่างๆนะฮะ เนี่ยครับสำหรับหอดูนกด้านบนนะฮะ นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศ ส่วนอื่นๆกันต่อนะครับ ก็สำหรับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ยก็จะมีจุดเชื่อมต่อกับทั้ง สวนจตุจักรแล้วก็ สวนวชิระเบญจทัศน์หรือว่าสวนรถไฟนะครับ ก็มีขนาดเล็กกว่าสวนรถไฟ นะครับแต่ก็ใหญ่กว่าสวนจตุจักรนะครับ สวนจตุจักรนี่ มีขนาดเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบไร่นะถ้าจำไม่ผิดนะครับส่วนสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เนี่ย ขนาดพื้นที่หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่แล้วก็ สวนรถไฟนี่ก็ใหญ่สุดนะครับประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้าไร่นะครับ นะครับบรรยากาศของพื้นที่ของหอดูนกนะฮะ แล้วก็ตรงด้านนี้นี่ก็ จะเป็น จุดของ ต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้นี่ก็ จะเขียนเกี่ยวกับ ป่าสามอย่างได้ประโยชน์สี่อย่างนะเกี่ยวกับพวก การปลูกป่าสามอย่างนะครับแต่ให้ประโยชน์ถึงสี่อย่างนะครับ ก็แหล่งข้อมูลนี่เป็นที่ข้อมูลของมูลนิธิมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ นะครับก็เป็นพระราชดำริของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถมหาบพิตรนะครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลภาษาไทยแล้วก็ ด้านนี้นี่ก็เป็น ข้อมูลของภาษาอังกฤษนะครับ ก็สำหรับการเดินทางมายัง สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นี่ก็เดินทางง่ายนะครับถ้าไม่ได้ขับรถส่วนตัวมานะฮะ การเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะนี่ก็ สามารถเดินทางมาได้ด้วยรถไฟฟ้านี่สะดวกสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้า บี ที เอส สายสีเขียวหรือว่า รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินนะครับ ถ้ามารถไฟฟ้า บี ที เอส เนี่ยก็ให้มาลงที่สถานีหมอชิตนะครับแต่ถ้าเดินทางด้วยรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินเนี่ยก็ ให้มาลงที่สถานีสวนจตุจักรนะครับ ก็สะดวกสบายนะครับอยู่บริเวณพื้นที่ด้านหลังของ สวนจตุจักรนะครับสำหรับสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็จะมีเขียนว่าเป็นจุดของบ้านแมลงด้วยนะครับ เนี่ยบรรยากาศของ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ส่วนหนึ่งครับที่ ผมถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ บรรยากาศในช่วงเวลาบ่ายสามโมงกว่านะครับ เนี่ยครับก็คงจะมาจบคลิปกันตรงบริเวณจุดพื้นที่ตรงนี้นะครับ เอาสักจุดที่ยืนร่มๆสักหน่อยนะฮะ บรรยากาศนี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับพื้นที่นี่ก็มีกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบหกไร่นะครับสำหรับ สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับเปิดทุกวันนะครับมาชมกันได้นะฮะ ใครที่จะมาเดินชมบรรยากาศมาออกกำลังกายมาท่องเที่ยวนะครับจริงๆเนี่ยไม่ต้องมาวิ่งก็ได้ครับแค่เดินนี่ก็ได้ออกกำลังกายกันแบบเพลินๆนะครับเพราะว่าพื้นที่นี่ค่อนข้างจะกว้างนะครับการเดินนี่ก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะครับ นี่ครับบรรยากาศที่ผมนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของสวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ครับซึ่งตั้งอยู่ในเขตจตุจักรของกรุงเทพมหานครก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณครับ